ไอ้ป่าน่าจะเปิดฟาร์มเลี้ยงวัวหรือไงฮะจะฟาร์มนานขนาดนี้ฮะ
เฮ้ยใจเย็นๆสิปรสิตคุงคำเตือนแอบเล่นเกมในเวลาทำงานเป็นเรื่องไม่ดีนะครับ
บ้าเป็นไงระดับเป็นคิวไปเลย
เนี่ยตอนนี้พวกเราชนะแน่นอน
เออ
เฮ้ยปรสิตคุง
อะไรเนี่ยเอาเกมทำไมเนี่ยจะชนะอยู่แล้วจะหัวอยู่
รีบปิดคอมเร็ว
อะไรของไหนเนี่ยวันนี้บอสไปเข้าออฟฟิศไม่ใช่เหรอ
อืมเป็นยังไงบ้างสนุกไหมปรสิตคุง
สนุกมากเลยครับ <laughs> แม่วันนี้งานเยอะน่าดูเลยนะจะหัวอยู่
ไม่ทันแล้ว แอบเล่นเกมในเวลางานอีกแล้วสินะขึ้นไปบนดาดฟ้ากันเลยไป
เพราะนายละปรสิตคุงไม่น่าชวนเล่นเกมตอนทำงานเลยเนี่ยดูซิโดนไล่จากการพาร์ทไทม์เลย
กันไหนไม่ใช่แล้วที่บอกว่าวันนี้บอสไม่เข้าออฟฟิศนะ
ทำยังไงดีล่ะโดนไล่ออกจากงานแบบนี้ไม่มีตังค์กินข้าวแน่ๆเลย
เอาหน่าใจร่มๆก่อนแล้วมานั่งกินนูเทลล่ากันดีกว่านะ อ่า จ้านูเทลล่าหมดเกลี้ยงแล้ว
ไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว
สวัสดีทั้งคู่
อะเสียงนี้มัน ด็อกเตอร์นี่นะ
ด็อกเตอร์นี่นะ
สวัสดีทั้งคู่ ได้ข่าวว่าช่วงนี้กำลังขัดสนกันอยู่อย่างนั้นหรือ
อ่าก็ไม่เชิงอะนะ
ถ้าอย่างนั้นข้ามีงานให้ทำเอาไหมล่ะ
โอ้ถ้าได้เงินแล้วก็อะไรเราก็ทำทั้งนั้นนั่นแหละนะยกเป็นเรื่องชั่วๆนะ
ช่วงนี้ เอฟ ซี ก็ถามหา G-Man ว่าหายไปไหนน่ะ
เอ้าไม่ได้อยู่กับด็อกเตอร์อย่างนั้นเหรอ
ไม่อยู่เว้ยแต่ข้าก็ได้ข่าวมาว่าท่าน G-Man นั้นหลุดไปอยู่ในจักรวาลหนึ่งนะสิ
อีกจักรวาลหนึ่งอย่างนั้นเหรอ
อีกจักรวาลหนึ่งอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะข้าเลยอยากจะวานทั้งสองคนช่วยไปตามท่าน G-Man กลับมาที่จักรวาลของเราให้หน่อยได้ไหม
หานั่นคือพอได้อยู่หรอกนะด็อกเตอร์
ว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราพา G-Man ของนายกลับมาแล้วเราจะได้อะไรอย่างนั้นเหรอ
จริงด้วยนี่ก็กลับมาก่อความวุ่นวายให้พวกเขาไม่ลาแม่อีกนะ
นี่เลยเครื่องเล่นเกมพกพา พี เอส Vita ยังไงล่ะ นี่เลยในสารพัดเกมเลยนะจะบอกให้
เอ๊ะนั่นมันจะมีนี่นะ
เลขหลายเกมเลยนะเฟ้ย อยากได้ละสิ
อ่าด็อกเตอร์พีเอสวิต้าเขาเลิกพัฒนาไปนานแล้วนะ
จริงด้วย ด็อกเตอร์ไม่รู้จริงๆเหรอเนี่ยไปอยู่ไหนมานะ
เรากลับไปทำงานของเราดีกว่านะปรสิตคุงเดี๋ยวโดนไล่ออกขึ้นมาจริงๆแล้วแย่เลย
ไม่ใช่ว่าเราโดนไล่ออกแล้วแหละ
เออเข้าใจแล้ว เอ้า
เฮ้ทำงานแลกลังกระดาษอย่างนั้นเหรอด็อกเตอร์ ไม่น่าจะคุ้มนะนะปรสิตคุง
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยดูกันให้ดีๆสินี่มันปึกเงินโว้ย
ฮะ ปึกเงิน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคอยดู ถ้าพาท่านจีแมนกลับมาจากจักรวาลนั้นได้ละก็ข้าจะให้เงินก่อนเมื่อกี้ทั้งหมดเลย
โอเคไปกันเลย
พร้อมมากพูดเลย
เร็วเกินไปแล้ว
อะไรเราก็แค่พาจีแมนกลับมาก็พอแล้วใช่ไหมล่ะ
เออมันก็ใช่อยู่หรอกข้าไม่รู้นะสิว่าท่านจีแมนไปอยู่ในจักรวาลไหนนะ
เรื่องนั้นง่ายนิดเดียวว่าไปจักรวาลที่จีแมนอยู่เดี๋ยวนี้เลยเจ้ายาน
รับทราบครับผม
แค่พาจีแมนกลับมาก็พอแล้วใช่ไหมล่ะ
เอองั้นฝากทั้งสองคนด้วยล่ะ
ไปกันเถอะปรสิตคุง
โอเค
เฮ้ยจะพาท่านจีแมนกลับมาได้จริงๆไหมวะเนี่ยสังหรณ์ใจไม่ค่อยจะดีเลย
อือหือ
เนี่ยทำไมที่นี่มันดูขนลุกไปลึกเลยเนี่ยเจ้าไหว
นั่นน่ะสิน่าจักรวาลอะไรกันเนี่ย อื้อหือบรรยากาศน่าเจ็บตัวอีกแล้ว มันไม่มีคนอยู่แถวนี้เลยนี่นะ
ไอ้ขนาดจะหัวอยู่แค่ตามหาจีแมนที่อยู่ที่นี่แล้วพากลับจักรวาลเราก็พอแล้วล่ะ
นั่นน่ะสินะปรสิตคุง
เฮ้ จีแมน อยู่นี่หรือเปล่า เดี๋ยวไปละสิเราเข้าไปดูหน่อยละกันนะเฮ้จีแมนนกเตอตามหาเนี่ย เนี่ย จะว่าไปที่นี่มันมืดตึ๊ดตื้อเลยนะเนี่ย
นั่นน่ะสิจีแมนจะอยู่ในที่แบบนี้จริงๆเหรอ
เอ๊ะ อยู่นั่นที่จะหัวอยู่ นั่นมันคาเมล่าแมนนี่นะ
จริงด้วยสินะเราลองไปถามคาเมราแมนจักรวาลนี้ดูเถอะเขาอาจจะรู้เรื่องจีแมนของจักรวาลเราก็ได้นะปรสิตคุง
โอเค
เฮ้คาเมล่าแมน นายพอเห็นจีแมนที่หลงมาอยู่ในจักรวาลนี้บ้างหรือเปล่านะ
แล้วทำไมสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีชอบก่อนเลยฮะ
ยูฮูคาเมล่าแมน เย้ย นั่นนายเมื่อยคออย่างนั้นเหรอคาเมล่าแมนบิดใหญ่เลย
แล้วว่าไม่น่าใช่นะจะหัวอยู่ คาเมล่าแมนที่นี่ดูแปลกๆไปนะ
เย้ย เย้ย
อาจักรวาลนี้เป็นอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิ ว่าแต่นายได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าน่ะ
แอบได้ยินเหมือนกันนะ ทีวีแมนผีสิง
ทีวีแมนผีสิง เออ
เออโอ้ย
โอ้ยเจ็บหัวชะมัดเลยนี่มันจักรวาลอะไรกันแน่เดี๋ยวปรสิตคุง
ทุกคนกลายเป็นเหมือนผีดิบไปหมดเลยอะ
อ้าวพวกนายสองคนมาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอ
เสียงนี้มัน จีแมนนี่นะ ต้องเป็นจีแมนไม่ผิดแน่เจ้าหัวยุง
เจ๊ในที่สุดเราก็หา G-Man เจอแล้วจะได้รีบหนีไปจากจักรวาลบ้าๆนี้สักที ทำไมเสียง G-Man ฟังดูแปลกๆนะปรสิตคุง
แต่แต่ทิ้งด้วย แต่ว่าเป็นจีแมนไม่ผิดแน่
มันมันมันจะใช่จริงๆเหรอปรสิตคุง จีแมนตาบอ
จีแมนตาบอ
มองทะลุจากข้างหลังได้เลย เห็นสิโว้ย
จ้า
ยาย
จ้า
อ้าว แต่มันปรสิตคุงไม่ใช่เหรอ
เงอะ
เอ๊ะ จีแมนเราดีกว่า
อ้ากลัวแทบแย่แน่มารับข้าอย่างนั้นเหรอ
อาศัยด็อกเตอร์ให้มารับนะ
ที่นี่โคตรน่ากลัวเลยเขาไม่ล่าแม่ทีวีแมนก็กลายเป็นผีไปหมดเลย
ไหนจะจีแมนตาโบนั่นอีก
อะมีตัวข้าเวอร์ชันตาโบด้วยเหรอ เออ
เยอะ
Run.
ตัวใครตัวมันละโว้ย
รอด้วยสิโว้ย อาจารย์แน่นอีกแล้วโว้ยเฮ้ยรีบกลับสักทีสิโว้ย
ว้าวกับจักรวาลเดี๋ยวนี้เลย
รับทราบครับผม
เฮ้ยอ้าวท่านจีแมนนี่นะกลับมาแล้วเหรอครับโอ้ด็อกเตอร์นี่นะ เยอะท่านจีแมนไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับก็เออนั่นสิลงไปอยู่จักรวาลผีสิงอะไรก็ไม่รู้
อ่าขอโทษนะครับด็อกเตอร์ แล้วไหนราคาจ้างที่สัญญากับพวกเราไว้น่ะ
ใช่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 
โอ้ได้เลย อันนี้เลย
ว้า
ว้าว ขอบคุณมากนะครับด็อกเตอร์มีเงินขนาดนี้กินข้าวสิบปีก็ไม่หมดแล้ว
อะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันแบงก์กาโมนี่นะด็อกเตอร์ อ้าว
ไปเมื่อไหร่วะเนี่ย
น้อยนะด็อกเตอร์ถึงว่าเราให้ดูแป๊บเดียวที่แท้ก็เป็นแบงค์ปลอมนี่เอง
เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะด็อกเตอร์
ฝากไว้ก่อนเถอะด็อกเตอร์